ยังแป๊ะไม่เปลี่ยน ส่องชีวิตล่าสุด อเล็กซานดร้า ธิดาวัลย์ นางเอก เพลงรักริมฝั่งโขง หลังหายหน้าไปนาน อดีตนางเอกลูกครึ่งลาว บัลแกเรียขวัญใจแฟนละครความสวยยังสะกดใจแม้ห่างจอไปนานมากเกินกว่า 10 ปี หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่แต่ชื่อของอเล็กซานดร้า ธิดาวัลย์บุญช่วย ยังอยู่ในความทรงจำของแฟนละครไทยโดยเฉพาะบทบาทแจ้งเกิดจากละครดังในตำนาน เพลงรักริมฝั่งโขง ที่ออกอากาศเมื่อปี 2550 ทางช่อง 7 กับบทจำปาสาวลาวแสนหวานที่ประกบคู่กับเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศในบทไอ้พินจนกลายเป็นคู่จิ้นในใจใครหลายคนแม้เวลาจะล่วงเลยมากกว่า 10 ปี แต่ภาพความประทับใจจากบทบาทในวันนั้นยังคงตราตรึงและที่สำคัญคือความสวยของเธอยังแป๊ะไม่เปลี่ยน ปัจจุบัน อเล็กซานดราใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอยู่ที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแม้จะห่างไกลจากวงการแสดงแต่เธอยังคงมีแฟนคลับเหนียวแน่วแน่นและไม่ปล่อยให้หายคิดถึงเพราะเธอมักอัปเดตชีวิตผ่านช่องทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็นอินสตาแกรม เฟซบุ๊กและทิกทอกให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง จากภาพและคลิปในชีวิตประจำวันจะเห็นได้ว่าเธอยังดูสวยหวานสดใสมีเสน่ห์ในแบบธรรมชาติไม่เปลี่ยนไปเลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอดีตนางเอกที่ยังคงตราตรึงในใจผู้ชมอย่างแท้จริง